แกะแกะทั้งสี่ลูกเลยไหม
สองพอ มีค่าเท่ากันนะที่วิโก้หยิบมาให้พี่อะ <laughs> เพราะว่ามันผ่านมือวิโก้มาแล้ว
ล้างแล้วไปห้องน้ำมา
ใช่เปล่า
เมื่อวาน
เฮ้ย ทำไมวิโก้เป็นคนแบบนี้ช่วงนี้ มันไม่อร่อยเท่าซอสแม็กกี้หรอก อันนี้คือ ไข่ต้ม ถ้าไม่มีโก้ไก่พี่กินพี่ก็ไม่ได้กินนะเนี่ยเพราะว่าทุกคนทาโลชั่นไปหมดแล้ว แม่ฉัน แม่ฉันแต่งหน้าแบบจัดเต็มมาก เพราะว่าวันนี้ ไม่ต้องออกสู่แสงประชาชน
ไม่ได้ รู้ sorry
ไม่เป็นไร
ใครส่งอะไรให้เธอเนี่ยอย่าส่งให้แม่ทำแบบนี้แม่ไม่ชอบ ใครที่กำลังบินมาหรือเดินทางมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน มันหนูว่าพี่เบสแต่งหน้ารอเจอเจอฉันเหรอ
ฮะ
แม่แต่งหน้ารอเจอมัมหนกเหรอ
ทำไมถึงมีความคิดอย่างนั้น
อืม ไหนแม่เบสพูดแบบนี้หลายรอบแล้วพี่ก็ลองพูดสิ ทำไม
ไม่ไปปากแดงเลยนะ
ทำไมมันถึงมีความทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น พูดสิพูดลองพูดลองพูด
คืออะไร
ทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น
ทำไมถึงมีความคิดแบบนั้น
โอ้โหก็เจ็บ
เอา เอา
ก็เจ็บก็เจ็บ แม่พูดอย่างยังเบสิกนะแต่วีโก้ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ไง
อะไรกันครับ อืม
วีวีโก้คิดว่าถ้าวันนี้พี่ๆแฟนคลับมาที่เชียงใหม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไอไอร้านเมื่อวานเนี่ย ร้านร้านตรงข้ามร้านหมูกระทะ
อืม ร้านลักกี้ครับ
ร้านอย่างวะ
ยังยังยัง นี่เป็นร้านลึกร้านลับ
เหี้ย วันนิมมาน ไปเดินวนกันแล้ว
ได้ วันนี้ qualify จับเวลาครับ ถ้า วันนี้ qualify เวลาได้ดี พรุ่งนี้ก็จะได้ออกตัวลำดับต้นๆ
เข้มเชียว ให้ให้เล็กซี่ดีกว่า ให้เล็กซี่ทำ
ไม่ ในที่ทำแล้วมันจะหลอก มีแต่เราเนี่ยทำแล้วที่หน้าตาเป็นอะไรไม่รู้
ตาละลาย
แต่ แต่อยู่ที่นี่มันไม่มีหนวดที่เราชอบใช้อะ
ทำไม
หนวดอะไรไงที่มันมีคิ้วด้วยอะ
เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะครับจะเป็นการซ้อมในรุ่น Toyota Yaris One Make Race รุ่นที่หนึ่งนะครับ
โอ้โหวีโก้เหนื่อยหน่อยแล้วเนี่ย
เป็นการซ้อมครั้งที่สองนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะครับขอให้ท่านเตรียมพร้อมกันด้วยนะครับ
ดิวิชั่นหนึ่งไปก่อนเลยนะเดี๋ยวดิวิชั่นสองนั่งกินข้าวก่อน แม่เขาบอกว่า เซ็นทรัลมีงานอาหารคุณเบสกับคุณปายไปเที่ยวนะ ผมมีงานสิบเจ็ดนะ
งานนั้นแหละครับ
งานนั่นแหละครับ
เขาจอดชวน
เรามีงานนั้นแหละครับ ที่ผ่านมาขอบใจ หิวน้ำ
เราลงมา ยังยังยัง
แม่ดูวิวไหมหนู
เออผมยังไม่รู้เยียอะไรอะ
อ๋อก็เลยไม่พี่หมดเลยเอาเลยครับ
เอาไหนอะ
นี่หนึ่ง นี่ส้มมา กาโตยอาจจะยังนะ
พี่เวลาไหมครับ
ไม่เอาครับขอบคุณครับ
แล้วขี้เกียจเก็บด้วย เดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่มีคนบอกว่าบีโก้น่ารักโอ้ย บีโก้ยิ้มแบบธุรกิจมากอะ ส้มอาจจะยังนะ เออเออเออ ความจริงใจสูญค่ามันอ่อนล้า
แจ้งนักแข่งนะครับในรุ่น Revo One Make Race เบอร์ หกสิบหก นะครับ ขอเชิญที่กองอำนวยการอาโต้ด้วยครับ นักแข่งนะครับ ในรุ่น
แกะราคาออกด้วย
Toyota Hilux Revo One Make Race นะครับเบอร์ หกสิบหก นะครับ Revo หกหกนะครับ
มันมีราคาตรงตูด
ขอเชิญที่กองอำนวยการอาโต้ด้วยครับตอนนี้เลยครับ
คนอะไรเก่งแท้